สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายที่รักสุขทุกคนครับ เดินทางมาวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2565 นะครับมาเบิ่งการทำงานของกรมทางหลวงนะครับในการเจาะ คลองน้ำนะครับ แต่ว่าลักษณะการตั้งกลวยผมว่ามันบ่ถือครับ ผมได้ลงมาขออนุญาตไล่สดไปหาท่านผอ.อเนกนะครับสุวรรณภูเต เฮียผมว่ากลวยไปตั้งข้างหน้าดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มันว่าอันตรายนะครับ ผมเรียนท่านผอ.เข้าไปแล้วนะครับ
ตั้งไกล
ย้ายมาจากซีกลวยมาตั้งข้างหน้านี่อีก มันอันตรายรถมันมาด้วยความเร็ว
ตั้งไกลคนนี้ได้ไหมครับ
ครับผมต้องขี่ต้อง150 เมตรนะพี่ ครับนี่คือลักษณะการของ กรมทางหลวงนะครับมาขุดเจาะ หูอย่างนี้ครับท่าน
ของเรากันนะครับ
บอกให้เล่ากันเล่ากันอันตรายเนาะ อ๋อครับ ต้องขอบคุณครับขอบคุณท่านผอ.อเนกนะครับสุวรรณภูเตนะครับ ที่ อำนวยความสะดวกและก็ป้องกันอันตรายในการใส่รถใส่ถนนนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่จอเราเขาติดรั้วทั้งที่เนาะครับเนาะแม่นว่าคือจริงกลุ่มมาว่าแม่นว่า โอเคครับ ครับสิ่งดีครับขอบคุณท่านสมเด็จครับฝ่ายวิศวกรรมท่านสมเด็จนะครับ นี่ลักษณะนี้มันเป็นการอันตรายต้องง่ายกลวยขึ้นไปอีกประมาณขาวเนี่ยครับจะมีการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องเอากลวยขึ้นไป เอากลวยขึ้นไปอีกประมาณ6กลวยเลยครับ ครับ เพราะว่าไปตั้งอยู่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ ครับสวัสดีครับพี่ ครับพี่เป็นผู้ดูแลป่ะครับ ครับของกรมทางหลวง ของใช่พ่อนี่บ่ ของใช่พ่อนี่ของอุดรอ๋อหมวดทางหลวงเนาะ
ใช่พรครับ ครับ
ครับ นี่เห็นป่ะครับจะเกิดอันตรายเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกสอง เอาไปอีกเลยครับเพราะรถมันแล่นเร็วอีหลีมิตรภาพ นะครับ ครับเหตุต้องเหตุมาถือตาม ครับ แล้วก็เบี้ยง ครับเบี้ยงไปอีก2กว่าทั้งนี้ครับผมเพื่อเขาจะได้ลบได้ ครับ ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับพี่ ครับ ครับป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับในการใส่รถใส่ถนน นะครับหมวดทางหลวงของบ้านชัยพรครับขึ้นอยู่กับแฝงทางหลวงอุดรธานีที่หนึ่งท่านอเนกสุวรรณภูเตแม่นบ่กับท่านสมเด็จแม่นบ่
ได้ครับ
ท่านอเนกกันบ่ <coughs> แฝงทางหลวงอุดรธานีที่หนึ่ง
ผมไม่ได้ถามเลย
โอ้บ่ฮู้จักนายเจ้าบ่ฮู้จักนายเจ้าเห็นงานให้นาย
เพราะพวก วิศวะที่เพิ่นนั่นเพิ่นบ่ทันมานะครับ
<coughs> วิศวะสมเด็จเด้ดูแลแทนรักษาการ
ครับ ไอ้คนที่เขารับงานวิศวะของผมมันนะ
อ๋อวิศวะของเจ้าของหมวดทางหลวงเนี่ย
ครับ
โอเคโอเคโอ้นี่แหละครับปลอดภัยแล้วครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
อาจารย์เพิ่น ครับ อาจารย์เพิ่นที่เข้ากัน
ขอบคุณหลายๆที่นะครับ อันนี้เขากำหนดเขาเฮ็ดจากมือ
เขากำหนดไว้ ประมาณว่าเกิดวันที่5
เมษา
ครับ
เมษามาจะพูดเป็นบ่มาแต่สะพานลอยเห็นบ่
เลยสะพานนั่นไป
เลยสะพานลอยเป็นหมองยูเทิร์นมาเล่นบ่
ยังมาถึงครับ
ยังมาถึงยูเทิร์นเนาะโอเค
เลยมองตรงบางจากครับ
โอ้ต้องมาจากเนาะครับโอเคขอบคุณหลายๆครับท่านครับครับ ครับเอาป้ายสอมทางนี่ย้ายไปอีกจังหน่อย
ตอนนี้ได้
ป้ายสอมทางคือลักษณะนี้ครับมันจะบ่เกิดอันตราย ขอบคุณหลายๆด้วยพี่เด้อครับยากๆจังหน่อยเฮาเพื่อความปลอดภัย ของผู้ใช้รถใช้ถนน
เจ้ายกเดียวเลยว่า
ครับ
ครับมันก็ยกไป
ครับเดินทางมาที่ อุดรนะครับจะไปโนนสูงนะครับก็เลยผ่านมาในลักษณะการตั้งกลวยมันก็เกิดอันตราย เอาสู้สู้สู้ขวดมีหนูว่าอะไรอยู่นั่นน่ะ มีหนูว่าอะไร <laughs> ว้ายว้าย สู้สู้ฮอนแน่ก็สู้เอาเด้อ โอ้เป็นอะไรไปจอดินอยู่บ้านเลยไหม
ใกล้จะได้ขาลุยตัดอ้อยมาก
แม่นบ่
ครับ
โอ้ฝีมือ โอ้นี่
เนี่ยสีก็ใจมันแจกจ้างได้มัน
ครับ เห็นงานนี่ทีละจังบ่หลับในเนาะ <laughs> ไปก่อนเด้อพี่
ขอบคุณครับ
ครับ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  เนี่ยครับเบื้องภาพที่สิก็จะรู้สึกว่าจะปลอดภัยนะครับ นี่เห็นปะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่าย
ครับ เขาเห็นแบบนี้มันจะปลอดภัย แล้วก็มีการป้องกันด้วยการใช้รถตีนตะขาบผมอยากจะฝากพวกที่อบตหรือเทศบาลที่นำรถพวกตีนตะขาบไปลงในหมู่บ้านนะครับที่เอารถตีนตะขาบรถแมคโครคันใหญ่ๆน่ะไปบดถนนน่ะพังหมดเลย นะครับฝากพวกนายกพวกปลัดเด้อ นะครับ นี่ลักษณะการทำงานที่ถูกต้องครับ เขาต้องมาล่องตีนตะขาบเล็กนี่ครับเพื่อบ่ให้เกิดการสูญเสียของผิวถนนเข้าใจป่ะครับ นั่นเห็นป่ะครับเห็นป่ะน่ะขนาดผมบอกให้ติดตั้งได้เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยลักษณะเนี่ยครับจะก่อเกิดอันตราย นะครับเพื่อประโยชน์ของสังคมนะครับ ครับ มักก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์บ่มักบ่ถือใจกดเลื่อนผ่านพี่น้องบ่มีปัญหาที่น่าจะพอดนะครับ มักก็แค่กดไลค์นะครับใช่ก็แค่กดแชร์ ครับบ่มัก บ่ชื่นชอบก็แค่กดผ่านนะครับเฮาบ่จองเวรซึ่งกันและกันนะครับ นี่ครับลักษณะการว่างกลวยที่ถูกต้องนะครับพี่น้องนะครับเมื่อสักครู่นี้ว่างกลวยอยู่อันเดียวติดกับท้ายรถเลย มันจะก่อเกิดอันตรายนะครับ อยู่ตรงหน้าโรงน้ำแข็งก่อนเดชนะครับ พี่น้อง ครับจะเจาะไปติดตั้งเล่านี่เขามากไว้นะครับ วินัย ₫จาพรนะครับอิสระชนโคตรอุดรนะครับพี่น้อง บ้านโนนสูง นะครับ อิสระชนโคตรอุดรบ้านโนนสูงนะพี่น้องรายงาน ตอนนี้ลาไปก่อนครับมักกะกดไลค์ใช่กดแชร์ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ